สวัสดี FC ทีมงานพญางั่งและสมาชิกที่เข้ามาใหม่ แหกโค้งฉลากรัฐบาลไทย 16 กันยายน 2567 ครับรูปภาพปกฉลากนะฮะฉลากสรรสร้างเพื่อชุมชน ชุมชนท่องเที่ยว บ้านเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ส่งเสริมการเล่นพนันตัวเลขมาจากสูตรการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผลงานและผลเลขของวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา กับฉลากสัญจรหอโหวต101 จังหวัดร้อยเอ็ดที่ให้กันไว้นะครับก็ยินดีกับสมาชิก กับทุกคนนะฮะที่นำเลขของเราไป ก็ที่ให้ตามสูตรนะครับ794มันไปออก606แต่โชคดีนะครับที่เจาะให้49 101แต่ไปออกเป็นหอโหวตเนาะ9449ก็ยินดีโชคดีกันไปนะครับ แล้วมีมาตัวแปรที่ให้กันไว้คือ6เข้ามาตอนหลัง ก็ถือว่าไม่เข้าก็กราบขอโทษกับ3ตัวด้วย ไปออก199 606ซะ รวบรวมร้อยเรื่องราว101เนาะความเจริญรุ่งเรืองก็เป็นที่เข้าใจกัน นะฮะก็ยินดีนะครับ8794ที่ให้เจาะบนล่างโชคดีกัน แล้วตัวแปร6ที่เข้ามาอย่างที่แจ้งนะครับ691จับไม่ตรงกับของเราก็เลยไม่วินก็ยินดีครับ94กำไรกันแซ่บๆแหกโค้งฉลากรัฐบาลไทยวันที่16กันยายน2567ครับที่แปลรูปภาพปกฉลากให้กันเมื่อสัก7วันที่แล้ว8วันที่แล้วนะครับตามนี้นะฮะ ก็ฉลากสรรสร้างเพื่อชุมชนนะครับ135เด่น3ชุมชนการท่องเที่ยวกัน1นะฮะพัทลุงมี4มี2นะครับเป็นตัวเด่น แต่มีตัวเปลี่ยนเข้ามานะฮะเขาถามว่าพัทเนี่ยคือเมืองช้างที่ว่าเลข9หรือว่าเมืองคนอยู่นี่ฮะ ก่อนอื่นมาดูฉลากนะครับสถิติที่ออกของ ฉลากสรรสร้างนะครับเพื่อชุมชน ก็ประมาณ6ครั้งนะฮะที่เห็นกันคือสีแดง ก็จะออก3ตัวสีน้ำเงินเป็น2ตัวนะครับ ก็6ครั้งนี้ครั้งที่7ไอชุมชนบ้านเขาชัยสนจะดูอะไรเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กัน ครับตัวแปรที่เข้ามานะฮะก็คือจังหวัดพัทลุง พัทลุง มีคำถามว่าจะเป็นเมืองช้างหรือเมืองคนถ้าเมืองช้างก็คือ9แต่ถ้าเป็นเมืองคนอยู่ก็คือ6เพราะการที่พัทลุงย้ายกันอยู่ประมาณ10กว่าครั้งก่อนที่จะตั้งเป็นจังหวัดได้นั้นนะครับ ก็ คนนี้แหละฮะเป็นผู้ย้ายไม่ใช่ช้างนะครับ ก็เลยมองว่า6น่าจะเข้ามาเป็นตัวแปร พอ6เข้ามาตัวแปรนะครับก็จะมีเปลี่ยน9ไป แต่ไม่แน่นะฮะ6กับ9ตัวเดียวกันก็ลองวิเคราะห์กันดู แหกโค้งกันเลยครับฉลากรัฐบาลไทยโอ้ฉลากพิมพ์ผิดต้องกราบขอโทษนะครับสอเสือนะครับเป็นฉอชิงด้วยความเร่งรีบนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมฮะวิ่งลูด2กับ1มั่นใจครับได้ทั้ง2ตัว แล้วมี3เป็นตัวแปรนะครับ ชุม แล้วอย่างที่แจ้งนะฮะ รอบนี้คิดว่าจะต้อง ชุมชนท่องเที่ยวบ้านเขาชัยสนนี้ จะเอามาออกเป็น3ตัว ตามนี้3ตัวก็จะเจาะได้4 3 1 3 3 1 2 3 1นะครับ3ตัวเจาะนี้มั่นใจฮะในชุดนี้3ตัวแน่ๆ โดยเฉพาะ2ตัว3 1มีตัวรองครับ3 8 1 7 4 1แล้วก็3 1 6นะฮะได้ประมาณนี้ส่วน2ตัวบนอาจจะออกล่างก็ได้นะครับก็คือ3 1 4 1ตัวกัน8 1 6 1และถ้าเอาพัทลุง มาเป็น2ตัวเหมือนเพชรบูรณ์นะครับที่ออก2 1นั้น ความหมายใกล้กันนะครับเพราะว่า พัทลุงคือเสาคู่เสาคู่ก็คือ2 1กับคนสร้างก็คือ6 2นะครับมี6 4 4 2เป็นตัวกัน ก็แปลภาพปกฉลากรัฐบาลไทย16กันยายนนี้นะครับก็ขอให้มีตัวแตกตัวปังเหมือนรอบที่แล้วหรือรอบก่อนๆนะฮะเพื่อเป็นต้นทุนกัน ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกัน รอบนี้คิดว่ามั่นใจนะครับจะมีตัวเลขดีๆเข้ามาให้กับสมาชิกกับทีมงาน ได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับซื้อฉลากรัฐบาลไทยกัน ก็อย่างที่กราบเรียนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นแนวทางกันนะครับ ชอบตัวไหน ทันไม่ทันยังไงก็แคปลองไปเปรียบเทียบนะครับเพราะตัวเลขเรามีทั้งไทยทำทุนที่แล้วก็เข้านะฮะ แปรปกฉลากก็ตรง ก็เดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับเผื่อไม่ทันกัน ไอ้แปรปกฉลากนะฮะ ก็มีนี่ฮะอย่างที่เห็น 3141 นะครับเป็น2ตัวกับ 12 อย่างที่บอกครับ 92 อาจจะกลับมาก็ได้หรือ 62 แล้วก็แหกโค้งเจาะกันนะฮะได้ตามนี้กันเลยก็แคปกันไปหรือเอาไปเปรียบเทียบขอให้ทุกท่านโชคดี